ขอสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะไม่ที่ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ผู้ชายหรือผู้หญิงนะฮะสำหรับบริษัทโง่ได้โง่อีกในวันนี้ มันจะมีสินค้าอะไรมาให้รับชมอีกรับชมกันเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวเสียงอะไรวะเฮ้ย อีกแล้วเหรอเออ
สำหรับสินค้าที่บริษัทเราจะมานำเสนอวันนี้ก็คือโดริโทสตาร์ปะเชงรส hot chili บังกูทำไมเราอ่ะนะสำหรับโดริโทสรสโดริโทสนะฮะก็เป็นขนมนะฮะก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นขนมนะฮะรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม หันหน้าหันหันนะครับ ครับแล้วก็รส chili heat wave นะผมสามารถทำให้บ้านคุณระเบิดบูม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 ได้เลยนะฮะ อ่ะนะถ้าคุณกิน อืมถ้าคุณกินเข้าไปนะฮะคุณอาจจะเอ่อ ระเบิดกลายเป็นโกโก้ครันช์นะฮะมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่โกโก้ครันช์สิมันเป็นโดริโทสนะฮะแต่ว่า โดยคุณอาจระเบิดได้นะฮะแล้วข้อดีของโดริโทสเนี่ยนะฮะถ้ากินลงไปแล้วเนี่ยขี้จะไหลปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยนะฮะนะก็คืออ่าพูดง่ายๆก็คือเอ่อขี้แตกนะฮะขี้แตกนะฮะพูดง่ายๆง่ายที่สุดแล้วนะฮะ ก็คือ โอ๊ย มองไม่เห็น โอ๊ยกล้องอยู่อืม นิ่งๆกันได้ไหมโดริโทสงี่เง่า อ่ะนะฮะโอ้ยสำหรับโดริโทสตาป้าเชงนี้นะฮะก็ เรื่องราคานะก็สามารถเดิน เดี๋ยวผมลืมบอกไปครับ โดริโทสห่อนี้สามารถเดินได้ นะก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะตั้งแต่เดินเปิดมานะเดินได้ด้วยนะแม่เดินได้นะ โอเคครับ สำหรับโดริโทสห่อนี้ห่อเดียวนะมีราคาทั้งหมด มีราคาทั้งหมด เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะบวกบวกกับเอ่อค่า อะไรสักอย่างค่าอะไรไม่รู้นะเขาสั่งผมมาให้ผมพูดนะผมก็พูดไปนะผมได้ตังค์นะผมไม่พูดผมก็ไม่ได้ตังค์เพราะฉะนั้นผมต้องพูดนะก็ต้องเสียเพิ่มอีกประมาณสักหนึ่งล้านบาทนะฮะถึงจะได้โดริโทสห่อนี้ไปได้นะฮะก็พูด พูดตรงๆเลยก็คือเอ่อประมาณ เอ่อสิบล้านกว่าบาทนะนะก็ ใครสนใจนะฮะก็
เบอร์ศูนย์เจ็ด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 นะ
ใช่ครับผมนะฮะเราจะทำการจัดส่งโดริโทสนี่ไปทันทีเลยนะฮะตอนที่คุณต้องการนะฮะหรือว่าคุณจะมาที่สำนักงานของเราเหมือนกับไอ ไอผู้หญิงตอแหลของ อี พี ที่แล้วก็ได้นะฮะโอเคครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ อ่าขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไปละ ลาไปไกลโลกก็ตอนนี้ลาโลกเลย ครับลืมบอกไปนะผมสำหรับโดริโทสห่อนี้นะฮะมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเกือบทุกสาขานะอย่าว่าเกือบทุกสาขานะเพราะถ้าไปเซเว่นสาขาไหนแล้วแม่งไม่มีเนี่ยอย่ามาโทษผมนะฮะอย่ามาโทษผมนะฮะอย่าเอานิวเคลียร์มาระเบิดบ้านอย่าเอาปืนพกมาระเบิดตัวผมเอ้ยปืนพกมาระเบิดตัวผมไม่ได้อย่าเอาระเบิดมาระเบิดตัวผมอย่าเอาระเบิดมาระเบิดโดริโทสอย่าให้มันกลายเป็น hot chili มากกว่าเดิมนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวบ้านคุณจะระเบิดตุ้มตามตุ้มตามนะฮะก็มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเกือบทุกสาขานะบอกแค่นี้นะโอเคอะบ๊ายบายโอ้ยหิวโว้ยวันนี้ไม่ได้กินบ้างเนี่ยเข้าเซเว่นหาของกินดีกว่าอืมอ่ะนี่อืมโอ้ยเนี่ยมีอะไรกินบ้างวะเนี่ยอ้าวอ้าวเว้ยทำไมโดริโทสมันเกลื่อนพื้นอย่างนี้เนี่ยอือทำไมมันมันถึงไม่อยู่บน shelf แล้วทำไมในเซเว่นมันมีแต่โดริโทสวะเนี่ยอือช่วงนี้จะฮิตโอ้นั่นก็มีอือโดริโทสตรงนี้ก็มีโอ้ยไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอน้ำล่ะไม่มีจริงดิเอาติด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 อ่ะอ่ะนี่ไม่มีจริงดิโอ้ยตรงนี้ก็มีแต่โดริโทสเอาจริงดิไม่มีอะไรเลยเหรอเฮ้ยอยู่นะเว้ยโดริโทสก็ไม่ชอบไปถามพนักงานเดี๋ยวเอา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 ติดอีกเอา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 พนักงานพนักงานครับอ่าคุณพนักงานครับมีอะไรแนะนำ
ครับ
ไหมครับมีอะไรแนะนำไหมครับตอนนี้ครับ
เอ่อ มีครับ
อะไรครับ
เออมันมีเลยมันมีนะแต่มันเป็นโดยโต๊ะแบบไซส์ใหญ่กว่านะครับอ่านี่ครับ
เออ เออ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 โอ๊ยโอ๊ยเอออืมเออ
สนใจไหมครับ สนใจไหมครับ
เออครับก็ก็สนใจก็ก็ได้ครับแล้วแล้วราคาราคาราคามันกี่บาทครับเนี่ย
โอเคครับ สิบล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
อ๋ออืมหยุดเล่นก่อนได้ไหมครับ
โอเคครับโอเคมันไม่
เอ่ม
มันไม่ยอมลงแคชเชียร์
เอ่มเออเท่าไหร่เนี่ย
สิบล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
เอาขอขอขอผ่อนแทนได้ไหมครับผ่อนได้ไหมครับ
อ๋อผ่อนได้ครับ
เท่ากี่บาทต่อเดือนนะผม
ผ่อน อ๋อหนึ่งล้านต่อเดือนฮะ
เออเออเอาเอาเอามาก็ได้ครับเอาเอามาก็ได้ครับ
โอเคครับ
ครับผม
นี่ครับมันเป็นของคุณแล้วครับอย่าลืมให้ค่าภาษีผมด้วยสินบนสินบน
จะฆ่ามันด้วยวิธีอะไรดีครับ
คุณว่ายังไงนะครับ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
โอเคครับ
ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเออคุณฆ่าผมทำไม
ไอ้ได้โดริโทสมันแล้วโหสุดยอดมากๆเลยนะเนี่ยทำอะไรได้บ้างวะอ๋อเอาไว้ระบายลมอย่างนี้นี่เองกระแทกไปกระแทกมาอ่าอืมโอเคอ่ะเดี๋ยวว่าให้เป็นที่เป็นทางก่อนโอ้พระเจ้าอืมมันยังสวยงามอ้าวในโฆษณาบอกว่ามันเดินได้ไงไหนวะเดินไม่เห็นได้เลยลองหาวิธีให้มันเดินให้มันเดินยังไงวะให้มันเดินยังไงวะต้องรอสักพักอะต้องรอสักพักอีกมันอาจจะเดินเอ้ยนั่นไงมันเดินแล้ว มันเดินแล้วมันเดินแล้วมันยิงด้วยโอ้โดริโทช่างสวยงามสวยงามจริงๆโอ้โหอืม
ที่จริงเราไม่ใช่ขนม
อะแล้วแล้วมึงคือใคร
เราคือมนุษย์ต่างดาวจากดาว เอ่อ ขนม เราถูกทอดทิ้งมาจากยานแม่
เดี๋ยวแล้วแล้วมึงคือมนุษย์ต่างดาวเหรอ
ใช่ จุดประสงค์ของเราก็คือมาฆ่ามนุษย์โลกข่าวใหญ่ครับข่าวใหญ่ ตอนนี้ได้มีมนุษย์ต่างดาวจากดาวที่มีดาวที่ชื่อว่าดาวขนมนะครับ ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้นะครับ แหมเป็นโดริโตซะด้วย ที่คุณหูคุณตาเลย ถ้าผู้ชมทางบ้านดูรายการตอนนี้อยู่แล้วก็อย่ารีบออกจากบ้านนะครับ แม้คุณจะปวดขี้แค่ไหน คุณก็ขี้อยู่ในบ้านดีกว่านะครับ ดีกว่าไปเดินห้างแล้วโดนไอ้พวกยังพูดไม่จบเลยอ่ายิงกลับมันยิงมันยิงมันเย้
จากนั้นก็เกิดสงครามระหว่างมนุษย์และพวกของโดริโทสและเอเลี่ยนตัวอื่นไม่รู้ว่าเอเลี่ยนตัวอื่นเป็นยังไงนะผมโดริโทสได้บุกโลกมาแล้วมันก็เลยเกิดนะฮะก็สงครามข้ามโลกโอ้พระเจ้า
ต้องขออภัยลูกค้าตัวนี้ด้วย และทำ ไมคุณถึงเป็นโดริโตสอ่ะ ผมไม่ได้ยินอะไรตอนนี้คุณทำอะไร คุณทำอะไรกับโลกใบนี้
เอ้ย
สวัสดีครับมาพบกับช่วงสัมภาษณ์ของบริษัทโง่ได้โง่อีกนะครับตอนนี้ ก็ได้เวลาแล้วนะฮะที่เราจะมาสัมภาษณ์คนที่ได้ทดลองใช้ก็เอ้ยคนที่ได้ทดลองกินโดริโตสนะครับ รู้สึกไงบ้างครับ
ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมกินลงไปนั้น ผมรู้สึกเหมือนกับเห็นสะเก็ดไฟ เห็นลูกระเบิด เห็นกระสุนปืน เห็นเอเลี่ยน แล้ว มันก็เป็นเหมือนภาพข้างหลังผมที่เห็นนั่นแหละครับ
ผมขอถามอย่างหนึ่งครับเสื้อคุณไปเปิดอะไรมาครับ เลือดเต็มเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออันนี้ก็มันไม่มีเลือดนะผมถ้าคุณเห็นว่ามันมีเลือดแสดงว่าคุณตาบอดนะดีมันไม่มีเลือดนะมันไม่มีเลือดเนี่ย
อ๋อครับผม โอเค
โอเค
เออไปเปื้อนอะไรมาตกลง
ได้ไหม ครับไม่ได้เปื้อนนะ
โอเคฮะ
ไม่ได้เปื้อนอะไรเลย ครับผม
นะครับ
ตอนนี้ผมมีอะไรบางอย่างจะให้คุณครับ
เออห้าเต็มร้อยให้เท่าห้าเต็มร้อยให้เท่าไหร่ฮะ
ห้าเต็มร้อยอ่ะกูไม่ให้เลยครับกูไม่ให้เลยครับตอนนี้นะฮะมึงจะไปไหนก็ไปนะ
เฮ้ยเดี๋ยวอีกแล้วเหรอครับอีกแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะพาคุณไปส่งนะฮะ
ไม่ครับไม่ฮะ ไม่ดีอ่ะ
ไปเดี๋ยวผมจะพาคุณไปส่งนะฮะนะเดี๋ยวผมจะพาคุณไปที่ที่
อ๋อ ดีครับ ดีครับ พาไปส่งที่สำนักงานหน่อย
อ๋อได้เลยครับ
สำนักงานอยู่นู่นฮะสำนักงานอยู่นู่น
เดี๋ยว สำนักงานเชิงงูใช่ไหมครับได้เลย ลาก่อน
โอ้ เออเออ
สบายใจไหม
เออ
มันยังไม่สะใจ
โอ้ย เออ
ไอ้กูไม่ให้อภัยมึงหรอกกันมานะ
โอ้ ยาเอื้อ ทำไมคนยิงมันโง่อย่างนี้วะ
ยังไงทนไม่ไหวเว้ยมันต้องมาแก้แค้นอีกทีนึง ผมก็เดินมาแล้วกัน
ร้องระนายวายวันหายถึงคงคนก็ขาย
เป็นไงล่ะมึง โอ้ยตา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 ยอาณาตายโอ้ยตายแล้วตายโอ้ยเป็นไงล่ะมึงขายสินค้าดูมึงขายสินค้าสิกูมีขายแต่กูจำได้ว่ากูเคยไปโปรโมทสินค้าของ อี พี ที่แล้วเนี่ยก็ไม่รู้นะแต่ก็ช่างมันเดี๋ยวกูไปเซเว่นไปซื้อโดริโทสกินดีกว่า เอ๊ะโดริโทสโดริโทสโดริโทส
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ